สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีค่ะ Room Service News มาแล้วนะคะ พร้อมกับพระแพรแล้วก็ข่าวบันเทิงเยอะแยะมากมายเลยสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวแรกนี่มาเอาใจแฟนคลับของคู่จิ้นสุดฮอตคู่นี้หนุ่มบิวกิ้นแล้วก็พีพีนั่นเอง ล่าสุดนะคะมีข่าวออกมาให้แม่ๆเหล่าแฟนๆเนี่ยฟินแล้วก็ปลื้มใจกันเป็นแถวๆเลย หลังจากที่ทั้งคู่เขาจับมือกันร่วมกันทำธุรกิจเป็นครั้งแรกค่ะ ก็เป็น ซี อี โอ ไปเลยทั้งคู่นะคะ อีกหนึ่งคู่จิ้นนักแสดงสุดฮอตที่ดังไกลไปทั่วเอเชียอย่างพีพี กฤษฏ์และบิวกิ้น พุฒิพงศ์ซึ่งทั้งสองคนค่ะก็นับได้ว่าตั้งแต่มีผลงานคู่กันมาเนี่ยก็มีงานอื่นเข้ามาอย่างแน่นตลอดทั้งปีเลยทำเอาแฟนคลับฟินกับโมเมนต์ต่างๆอยู่บ่อยๆนะคะคู่นี้เขาเป็นคู่ที่ขยันแจกโมเมนต์ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่หน้าตาที่หล่อแล้วก็น่ารักชนะใจทุกคนเท่านั้น เพราะว่าความสามารถและความขยันของพวกเขาเองก็ไม่เป็นรองใครค่ะ อย่างล่าสุดนะคะทั้งคู่ขึ้นแท่น ซี อี โอ ไปด้วยกัน จับมือร่วมกันทำธุรกิจเป็นครั้งแรก ซึ่งก็เป็นการลงทุนร่วม สิบ ล้านบาทนะคะ เพื่อสร้างแบรนด์เสริมความงามของตัวเอง บอกเลยค่ะว่างานนี้เนี่ยสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวแล้วก็แฟนคลับไปไม่น้อย กับการขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ ตั้งแต่อายุยังน้อย ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองค่ะ เก่งมากทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เลยนะที่แฟนๆเนี่ยรักกันมาก เพราะว่าเขาคือแบบ เสิร์ฟโมเมนต์หวานออกมาให้เราได้ฟินกันไปตามๆกัน แล้วก็ service แฟนคลับได้ดีมาก ก็ขอให้เป็นธุรกิจที่ปังปังปังเฮงเฮงขึ้นไปนะคะ มาที่เรื่องที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับเรื่องของสาวแอนชิลีนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe ประจำเอ่อต้องบอกว่าเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ แล้วนะคะ ที่ประเทศอิสราเอลนั่นเอง ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะไม่ได้มงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสาวแอนก็ชนะใจคนไปทั้งประเทศ และแน่นอนว่าชนะใจหนุ่มคนนี้แน่นอนนะคะ เพราะล่าสุดเขาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ถึงแฟนสาวแล้วก็ความภาคภูมิใจของเขาที่มีต่อเธอค่ะ จบลงอย่างสวยงามแล้วก็สมศักดิ์ศรีเลยค่ะสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ เจ็ดสิบ นะคะ ณ เมืองไอลัตประเทศอิสราเอล ซึ่งปีนี้เราก็ได้สาวงามจากอินเดียอย่างฮานาซันทูคว้ามงกุฎ Miss Universe ไปครองได้สำเร็จค่ะ ขณะที่ตัวแทนสาวไทยนะคะ อย่างแอนชิลี สกอตเคมิส Miss Universe Thailand ปีนี้ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าเธอเสียใจค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจหนักมากๆเพื่อเวทีนี้ ล่าสุดนะคะก็มีเรื่องราวดีๆ เพราะว่ามีอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญจากหนุ่มคนสนิทที่มีชื่อว่าเซมิซี่ ทูพูได้โพสต์ข้อความถึงแฟนสาวคนนี้เอาไว้ว่า You may have not won the crown, but you have definitely won people's heart, especially mine. นี่ I love you and proud is an understatement. แล้วก็มี hashtag real size beauty ค่ะ ก็จะแปลได้คร่าวๆว่าคุณอาจจะไม่ได้สวมมงกุฎหรือว่าไม่ได้ชนะเอามงกุฎมา แต่ว่าคุณเนี่ยชนะใจคนได้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะใจของฉัน เพราะว่าฉันเนี่ยรักแล้วก็ภูมิใจในตัวเธอมากนะคะ โดยสาวแอนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเช่นเดียวกันนะคะว่า I love you, thank you for always having my back ค่ะ แน่นอนว่าชนะใจอย่างที่บอกเลยชนะใจคนไทยทั่วทั้งประเทศนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปชนะมงกุฎบนเวทีโลก แต่ว่าการที่เธอก้าวขึ้นมาประกวดบนเวทีนี้ถือว่าเป็น movement อย่างหนึ่งที่ทำให้สาวๆหลายๆคน มั่นใจในรูปร่างตัวเองขึ้นมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นพลังบวกดีๆ ที่เธอคนนี้ได้สร้างให้กับประเทศของเราหรือว่าสาวๆของเราในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็ไม่วาย Real Size Beauty ก็จะต้องมีทั้งคนที่ชื่นชม แล้วก็คนที่ไม่ชอบ คนที่ไม่เห็นด้วยเห็นต่าง เพราะว่าก็มีคนที่ไปบูลลี่รูปร่างเธอเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะแบบลุกขึ้นมาพยายามปั่นแคมเปญนี้ให้มันเป็นจริงให้คนเนี่ยหันมาตระหนักถึงเรื่องของความสวยงามจากภายในไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ก็มีคนไปบูลลี่เธอนะคะ งานนี้ป๋าเต็ดของเราก็เลยทนไม่ไหวออกโรงฉะให้เลยค่ะ ก็ไปบูลลี่เธอแรงมากจริงๆนะ ไม่ว่าจะถามว่านี่นางงามหรือนักซูโม่ หรือว่าจะแบบโอ๊ยนี่หุ่นลูกนิมิตมาก อันนี้ก็เกินไปจริงๆ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะสำหรับแอนชิลี สกอตเคมิสของเรา ที่ก็ได้เข้าไปประกวดบนเวทีโลกอย่าง Miss Universe นะคะ คอนเซปต์ของเธอก็อย่างที่บอกกันไปทุกคนรู้กันดีว่าคือ Real Size Beauty ความสวยในแบบฉบับที่เป็นคุณเอง ก็ไม่วายค่ะ มีคนตำหนิหุ่นเธออยู่ดี โดยป๋าเต็ด ยุทธนานะคะ ก็เลยได้โพสต์ภาพคนที่เข้ามาคอมเมนต์แซะสาวแอนชิลีด้วยข้อความว่า อืม นี่นางงามหรือนักซูโม่ หรือบางก็บอกว่านี่คือหุ่นลูกนิมิตดีๆนี่เอง โดยป๋าเต็ดเนี่ยระบุว่านี่คือตัวอย่างของการแยกไม่ออกระหว่างสิทธิในการแสดงออกกับการบูลลี่ และมารยาทในการอยู่ในสังคมร่วมกัน เรามีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างโดยไม่จำเป็นต้องดูถูกหรือว่าด้อยค่าความเห็นหรือความเชื่อของคนอื่น เรามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์โดยไม่จำเป็นต้องทำให้ผู้ถูกวิจารณ์นั้นได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจในคำพูดของเรา และนี่คือสิ่งที่ผมพยายามอธิบายในป๋าเต็ดทอล์กตอนคุยกับน้าเน็ก แต่หลายคนก็เข้าใจผิดว่าผมเนี่ยไม่เปิดกว้างทางความคิด โพสต์นี้น่าจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าที่ผมพูดนั้นหมายถึงอะไร ความคิดความแตกต่างของผู้คนในโลกซับซ้อนขึ้น ไม่ได้มีเพียงขาวและดำ สวยไม่สวยเหมือนแต่ก่อน เราก็ต้องละเอียดในการแสดงออกมากขึ้นด้วย ซึ่งภายหลังจากที่ป๋าเต็ดโพสต์ข้อความดังกล่าวนะคะ แอดมินแฟนเพจของ Miss Universe Thailand เนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ารักป๋า ขณะที่แฟนๆนางงามเองก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าคนที่ชอบบูลลี่คนอื่นเนี่ยเกินเยียวยาแล้วตรรกะความสวยความหล่อของแต่ละคนนะมันแตกต่างกันอย่าเอาความคิดแย่ๆของตัวเองมาวิจารณ์คนอื่นให้ดูแย่เลยการกดคนอื่นให้อยู่ต่ำไม่ได้ทำตัวเอ่อไม่ได้ทำให้คนทำเนี่ยดูสูงขึ้นค่ะ จริงมากๆนะคะการที่เราไปบูลลี่คนอื่นบางทีเราก็ต้องคิดถึงจิตใจคนที่เราไปบูลลี่เขาด้วยว่าเอาถ้าเป็นเราโดนคำพูดแบบนี้จากคนอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะข้ามมาที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของครอบครัวนี้คุณหนิงปณิตาแล้วก็สามีค่ะที่ล่าสุดได้โพสต์หวานๆครบรอบสิบปีที่แต่งงานกันมานะคะแต่ว่างานนี้มีหักมุมตอนจบของคำโพสต์หวานๆนั้นแต่ว่าจะหักมุมยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ คุณหนิงปณิตาค่ะได้โพสต์ภาพอบอุ่นฉลองครบรอบแต่งงานสิบปีกับสามีคุณจินนะคะโดยเผยข้อความหวานแต่ว่ามีแอบหักมุมตอนท้ายเบาๆด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่มีโมเมนต์มาฝากกันแบบครบทุกรสจริงๆสำหรับคู่ของผู้จัดและนักแสดงคนเก่งคุณหนิงปณิตาและสามีค่ะโดยในปีนี้ทั้งคู่ก็แต่งงานกันมาครบสิบปีแล้วงานนี้ก็เลยมีโมเมนต์ครอบครัวออกมาให้เราได้เห็นกันนะคะ โดยคุณหนิงได้โพสต์รูปตัวเองสามีแล้วก็ลูกสาวอย่างน้องนิรินทร์ขณะที่นั่งทานอาหารลงใน Instagram พร้อมระบุข้อความถึงคุณสามีเอาไว้ค่ะ ว่าเอ่อ tenth anniversary มีติ่งติดไปด้วยทุกที่จริงๆไวมากแป๊บเดียวสิบปีลูกโตแล้วต่อให้ในบางเวลาอาจจะขัดแย้งกันบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดคนหนึ่งร้อนอีกคนก็ต้องเย็นและให้อภัยกันไปคุยกันตรงๆไม่ซับซ้อนเริ่มใหม่ในทุกๆวันสนุกดีขอบคุณที่เป็นคุณพ่อที่น่ารักที่สุดและความพยายามในอีกหลายๆเรื่องปะไปต่อจับมือกันให้แน่นเพื่อยายติ่งแสบข้างๆที่รักของเรา Love แล้วก็แท็กไปที่คุณจินนะคะแล้วก็แท็กไปที่น้องนิรินด้วย พร้อมมีแฮชแท็กนะคะแล้วก็วงเล็บมาว่าอ้อ หมอดูบอกปีหน้าให้ระวังผู้หญิงหน่อยก็ดีนะแล้วเธอก็หัวเราะยาวๆมาเลยค่ะ เหมือนแบบว่าหักมุมตอนท้ายเหมือนหนังที่มาหักมุมตอนจบแบบพลิกเรื่องพล็อตเบาๆมีการทิ้งคำเตือนที่เป็นเหมือนคำขู่ไกลๆเอาไว้ให้คุณสามีด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักน่ารักแล้วก็ Happy Anniversary ด้วยนะคะสิบปีแล้วขอให้ความรักเนี่ยยืนยาวตลอดไปเลยค่ะมาที่อีกหนึ่งสาวเก่งของเรานะคะคุณน้ำตาลชลิตากันบ้างใกล้วันเกิดของเธอเธอก็เลยขอซื้อของขวัญให้ตัวเองเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตเลยทีเดียวค่ะ ส่งท้ายปีเก่าด้วยรอยยิ้มแห่งความภูมิใจนะคะ ถอยรถเบนซ์หรูป้ายแดง ให้ของขวัญเป็นรางวัลกับตัวเองซะเลยค่ะสำหรับสาวน้ำตาล ชลิตาส่วนเสน่ห์กับรถเบนซ์คันหรูป้ายแดงของเธอนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการส่งท้ายปีที่ปังปุริเย่สุดๆไปเลยจ้า โดยเธอได้โพสต์ภาพคู่กับรถเบนซ์สีขาวนะคะ แล้วก็มีคุณแม่เนี่ยมาเป็นกำลังใจร่วมยินดีกับความสำเร็จนี้ของเธอด้วย ซึ่งสาวน้ำตาลก็ได้เขียนบอกเล่าเอาไว้ค่ะ ว่าวันเกิดปีนี้ได้ของขวัญให้ตัวเองแล้ว พร้อมทำงาน สี่สิบแปด ชั่วโมงไปเลย หลายคนเห็นภาพแห่งความภาคภูมิใจของเธอนะคะ ก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังแอบส่องเลขทะเบียนสวยๆ สี่หลักอีกด้วย ขอให้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้าเลยละกันนะคะ โดยเฉพาะเจ้าของรถอย่างสาวน้ำตาลค่ะ